ตำนานรอยเท้าผีวัดร้าง ตาแก่จันชายชราผู้มีอาชีพเก็บของป่า บังเอิญพลัดหลงเข้าไปในวัดร้างแห่งหนึ่งในคืนพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์สาดส่องลงมายังโบสถ์เก่าแก่ทำให้เห็นรอยเท้าประหลาดบนพื้น ตาแก่จันรู้สึกขนลุกซู่ เพราะไม่เคยเห็นรอยเท้าแบบนี้มาก่อน รอยเท้ามีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไป และมีลักษณะคล้ายรอยเท้าสัตว์ร้ายผสมกับรอยเท้าคน ตาแก่จันตัดสินใจเล่าเรื่องรอยเท้าประหลาดให้ลุงหมอคง ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านฟัง ลุงหมอคงเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์และตำนานพื้นบ้าน ลุงหมอคงฟังเรื่องราวของตาแก่จันด้วยความสนใจ ก่อนจะเล่าตำนานเก่าแก่ของวัดร้างแห่งนี้ให้ฟังว่า เคยมีวิญญาณร้ายถูกกักขังไว้ในวัด และรอยเท้าที่เห็นอาจเป็นร่องรอยของวิญญาณนั้น ตามตำนานเล่าว่าวิญญาณร้ายตนนี้เป็นพรายกระซิบที่คอยหลอกล่อผู้คนให้หลงทาง และนำไปสู่ความตายในป่าลึก พรายกระซิบถูกกักขังไว้ในวัดโดยพระเกจิอาจารย์ในอดีต แต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปกำแพงกักขังเริ่มเสื่อมลงทำให้พรายกระซิบเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ได้อีกครั้ง รอยเท้าที่ตาแก่จันเห็นอาจเป็นการเตือนภัย ลุงหมอคงแนะนำให้แก่จันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณร้าย และขอให้พระสงฆ์มาทำพิธีสวดมนต์ที่วัดร้าง เพื่อเสริมสร้างกำแพงกักขังให้แข็งแกร่งขึ้น ตาแก่จันเชื่อคำแนะนำของลุงหมอคง และรีบกลับไปปรึกษาชาวบ้านในหมู่บ้านเพื่อหาทางช่วยเหลือ ชาวบ้านต่างหวาดกลัวเมื่อได้ยินเรื่องรอยเท้าผี ต่างพากันไม่กล้าเข้าใกล้วัดร้าง แต่ด้วยความเชื่อมั่นในแก่จันและลุงหมอคง ชาวบ้านจึงตัดสินใจร่วมมือกันจัดเตรียมของทำบุญ และนิมนต์พระสงฆ์จากวัดใกล้เคียงมาทำพิธี ในวันทำพิธีพระสงฆ์สวดมนต์ด้วยเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณวัดร้าง ชาวบ้านต่างพนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอให้วิญญาณร้ายสงบลง แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมายังโบสถ์เก่าแก่ ทำให้บรรยากาศดูศักดิ์สิทธิ์และขลัง ขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดมนต์อยู่นั้นจู่ๆ ก็เกิดลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงกิ่งไม้หักโค่น เสียงดังสนั่นหวั่นไหวชาวบ้านต่างตกใจกลัว แต่พระสงฆ์ยังคงสวดมนต์ต่อไปด้วยความสงบ หลังจากลมพายุสงบลงทุกคนต่างมองไปยังพื้นโบสถ์ด้วยความตกใจ รอยเท้าประหลาดหายไปแล้ว ชาวบ้านต่างพากันดีใจเชื่อว่าวิญญาณร้ายได้สงบลงแล้ว แต่แล้วก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีชาวบ้านคนหนึ่งสังเกตเห็นว่ามีรอยเท้าใหม่ปรากฏขึ้นบนพื้นโบสถ์ รอยเท้าใหม่มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม และมีลักษณะคล้ายรอยเท้าเด็ก ลุงหมอคงอธิบายว่า รอยเท้าใหม่นี้อาจเป็นร่องรอยของวิญญาณเด็กที่ถูกพรายกระซิบควบคุม และใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกล่อผู้คนให้หลงทาง ชาวบ้านตัดสินใจทำพิธีอัญเชิญวิญญาณเด็กมาพูดคุย เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และหาทางช่วยเหลือวิญญาณเด็กให้พ้นจากอำนาจของพรายกระซิบ วิญญาณเด็กปรากฏตัวในร่างของเด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน วิญญาณเด็กเล่าว่าถูกพรายกระซิบหลอกล่อให้เข้ามาในวัดร้าง และถูกกักขังไว้ที่นี่วิญญาณเด็กต้องการความช่วยเหลือให้พ้นจากที่นี่ ลุงหมอคงแนะนำให้ชาวบ้านสร้างศาลเพียงตาเล็กๆ ให้วิญญาณเด็กได้อาศัย และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เป็นประจำ เพื่อให้วิญญาณเด็กมีความสุข และไม่กลับมาก่อกวนอีก ชาวบ้านทำตามคำแนะนำของลุงหมอคง และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเห็นรอยเท้าประหลาดอีกเลย